สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการป้องกันการต่อไฟ DC สลับขั้ว โดยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือตัวไดโอดบริดจ์ก็จะเป็นเบอร์ เค บี พี ซี ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไดโอดบริดจ์นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเป็นโหลดในวันนี้ก็จะมีตัวหลอด แอล อี ดี หนึ่ง หลอด แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์ ส่วนแรงดันไฟฟ้าที่ผมจะใช้ในการทดลองในวันนี้ก็จะเป็นแรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานกันเลยครับ วิธีการต่อใช้งานให้เพื่อนๆดูที่ตัวไดโอด เขาจะเขียนว่าบวกแล้วก็ เอ ซี ด้านบวกเนี่ยให้เราต่อกับตัวโหลด ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือว่าหลอด แอล อี ดี ส่วนด้านตรงข้ามของขั้วตัวนี้ขั้วบวกก็จะเป็นขั้วลบ ส่วนด้านนี้เป็นขา เอ ซี ด้านตรงข้ามก็จะเป็น เอ ซี เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำการทดลองต่อกับตัวหลอด แอล อี ดี ก่อน โดยตัวหลอด แอล อี ดี สายสีแดงนี่ผมจะแทนด้วยขั้วบวก แล้วก็สายสีดำเนี่ยจะแทนด้วยขั้วลบ วิธีการต่อผมจะทำการต่อสายไฟสีแดงเข้ากับตัวขั้วบวกก่อน ส่วนสายไฟเส้นสีดำอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมจะต่อเข้ากับตัวไดโอดที่เป็นขาลบก็คือขานี้ หลังจากที่ผมได้ทำการต่อหลอด แอล อี ดี เข้ากับตัวไดโอดบริดจ์เรียบร้อยแล้วต่อไปผมจะทดลองโดยทำการต่อแรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์เข้ากับตัวไดโอดบริดจ์ผมก็จะต่อแบบนี้ก่อน สีแดงหนีบเข้ากับขานี้ แล้วก็สีดำผมก็หนีบเข้ากับอีกขาหนึ่งของไดโอดบริดจ์ก็จะเห็นว่าตอนนี้หลอด แอล อี ดี ก็จะติดสว่าง เดี๋ยวผมจะลองสลับขั้วดูบ้างนะครับ ผมจะเอาสีแดงมาขั้วนี้ แล้วก็สลับสีดำไปขั้วนี้ หลอด แอล อี ดี จะต้องติด ตอนนี้ก็คือหลอด แอล อี ดี ติด นี่ผมจะลองสลับอีกครั้งหนึ่ง แดง แล้วก็ดำ อันนี้ก็ติดนะครับ อีกครั้งหนึ่งดำไว้ด้านนี้บ้าง แดงไว้ด้านนี้ก็ติด ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ตัวไดโอดบริดจ์ต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ เพื่อควบคุมให้ตัวมอเตอร์นะครับ หมุนไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่ง โดยสีแดงผมจะต่อเข้ากับขั้วบวกของตัวไดโอดบริดจ์ในส่วนของสีดำผมก็จะต่อเข้ากับขั้วลบของตัวไดโอดบริดจ์หลังจากที่ผมได้ทำการต่อตัวไดโอดบริดจ์เข้ากับตัวมอเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปผมจะทดลองจ่ายไฟเข้ากับตัวไดโอดบริดจ์ดูว่าตัวไดโอดจะสามารถควบคุมให้ตัวมอเตอร์หมุนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้หรือเปล่า ผมจะต่อไฟลบเข้ากับขาของไดโอดขานี้ แล้วก็ไฟบวกเข้ากับขาของไดโอดขานี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวมอเตอร์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะดูลักษณะนี้ก็คือหมุนทวนเข็ม ต่อไปผมจะลองสลับขั้วดูบ้างว่าตัวมอเตอร์จะหมุนทวนเข็มเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ทำการสลับขั้ว ครับก็จะเห็นว่าตัวมอเตอร์ก็จะหมุนทวนเข็มเหมือนเดิม ตอนนี้ตัวไดโอดบริดจ์เนี่ยก็จะสามารถควบคุมทิศทางการหมุนของตัวมอเตอร์ได้ โดยที่เราทำการสลับขั้ว ตัวมอเตอร์ก็ยังหมุนไปในทิศทางเดิม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัวไดโอดบริดจ์ถ้าเรามาใช้ในส่วนของทำวงจรป้องกันการต่อสายไฟสลับขั้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อใช้งานไดโอดบริดจ์เพื่อป้องกันการต่อสายไฟสลับขั้ว ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ